อ่ะสูงสูง
สวัสดีค่ะ
ครับเลยสิครับดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องสงเหรอคะ
ครับ
อ๋อ มื้อนี้สิมาสัมภาษณ์เนาะแบบขอแนวทางให้ FC ในงวดวันที่17 มกราคม 2568 เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ได้ข่าวว่าฝันดี ได้ข่าวว่าฝันดีเนาะค่ะ ก็เลยว่าสิมาขอแนวทางไปให้ FC เนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็ ให้เล่าความฝันให้ FC ฟังเนาะว่าฝันว่าจั่งใดจั่งซี้นะ อยู่บ้านเราหนาวอยู่บ่
มาอยู่
หนาวอยู่บ่
อืม
คือสิหนาวแรงเนาะ
อืม
ฝันดีนั่นบ่เว้าความฝันให้ FC ฟังแหน่ว่าฝันว่าจั่งใดเดี๋ยวสิ เว้า เอาให้เว้าความฝันก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนาะ สวัสดีค่ะ FC ค่ะวันนี้นะคะแอดมินมีแนวทางนะคะของน้องส่งนะคะ จะมาแบ่งปันนะคะแอดมินจะเป็นสะพานบุญนะคะ ความฝันของน้องนะคะ น้องฝันแม่นนะคะ ฝันนานๆฝันทีนะคะ แล้วงวดที่จะถึงนี้นะคะ คือวันที่17คือวันนี้เนาะน้องก็ได้ฝันแล้วนะคะ พอดีว่าแอดจะมาสัมภาษณ์น้องเนาะแล้วก็เอามาแบ่งปันให้ FC นะคะลองเอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะ ในวันที่17มกราคม2568นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังน้องพูดพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะเว้าเลยจ้าฝันว่าจั่งใดเว้าให้ FC เพิ่นฟังแหน่
FC ฟังว่า
มันมาเลยได้เมียไปสองคน
จ้าเว้าไปเลยจ้าแล้วก็ตัวเลขเดี๋ยวจั่งบอกทีหลังเว้าความฝันก่อนจั่งว่ากันตัวเลข
แต่งงานกันตุ๊กเกียเขาจะขอไปอยู่น้ำสองคนไปกันเขาว่า
จ้าฝันว่าแม่หญิงมาขออยู่นำบ่
ขอแต่งงานน้ำแหละมาอยู่น้ำพี่มาเฮียนน้ำ
อ๋อฝันว่ามีแม่หญิงสองคนมาขออยู่นำ
เออ
แล้วจั่งใดต่อจ้ะบัดนี้
ว่าจะขอมาเป็นเมียอยู่เฮียนนี่แหละ
เออเพิ่นขอมาอยู่นำเพิ่นอยากมาเป็นเมีย
อืม
เพิ่นอยากมาเป็นเมียบัดนี้เพิ่นจั่งใดบัดนี้เพิ่นตกลงเพิ่นมาอยู่นำบ่บัดนี้
มันก็มาอยู่น้ำนี่แหละ
อ๋อเพิ่นมาอยู่นำแล้วทีนี้ได้นอนนำเพิ่นบ่หมายความว่าได้นอนแบบว่าเพิ่นมานอนอยู่บ่
นอนเฮียงข้างอยู่นั่นล่ะ
อ๋อแม่หญิงสองคนน่ะมานอนเคียงข้างกันแล้วเจ้าของนอนอยู่ริมบ่
เออ
อ๋อ แล้วจั่งใดต่อจ้ะเล่าต่อเลยบ่เป็นหยังเว้าต่อไปเลย
มีส่ำนี้ล่ะมันเว้าส่ำนี้มันมีส่ำนี้ล่ะ
อ๋อหมายความว่า
ก็แปลว่า
แม่หญิงสองคนอ่ะอย่างงี้เนาะเดี๋ยว แอดมินนะคะแอดมินจะพูดเป็นภาษากลางนะคะเนาะเผื่อว่า เพื่อนๆ FC คนอื่นนะคะที่ฟังภาษา อีสานเนาะอาจจะฟังภาษาอีสานไม่เข้าใจนะคะแอดมินจะขอสรุปความฝันของน้องสงนะคะน้องฝันแบบนี้นะคะน้องฝันว่า มีผู้หญิงสองคนนะคะมาขอ อยู่ด้วยจะมาขอเป็นเมียนะคะประมาณว่า น้องสองคนเนี่ยคืออาจจะชอบน้องเนาะแล้วก็มาขออยู่ด้วยจะมาขอเป็นเมียเสร็จแล้วนะคะน้องสองคนนี้ก็ได้มาอยู่ที่บ้านของน้องสงนะคะ มาอยู่มาเป็นเมียเลยนะคะก็คือเป็นภรรยานะคะเนาะเสร็จแล้วผู้หญิงสองคนก็มานอนนะคะ แบบนอนคู่กันเลยนะคะมานอนกับน้องเนาะผู้หญิงสองคนนอนติดกันเลยนะคะส่วนน้องสงก็นอนริมนะคะทีนี้ ก็คือ ตกลงผู้หญิงสองคนก็ได้มาอยู่บ้านเดียวกับน้องในฝันนะคะแล้วก็ ในฝันก็คือ น้องได้เมียสองคนก็คือเป็นผู้หญิงนะคะมานอนอยู่ข้างๆ ความฝันของน้องก็มีเท่านี้นะคะทีนี้จะให้น้องแปลความฝันนะคะให้น้องแปลเองนะคะว่าความฝันน้องจะแปลยังไงนะคะ บัดนี้แปลเลยจ้ะแปลว่าจั่งใดความฝันสิแปลเป็นตัวเลขเป็นตัวใดบัดนี้
เออ441แล้วแปลเอาไปนั่นล่ะ
อ๋อแปลเป็น441เนาะจ้ะ
อืม
โอเค กะซั้นก็ <coughs> ตกลงนะคะ FC เนาะ ท่านผู้ชมคะคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ได้ดู ทิพย์นาคาอยู่ตอนนี้นะคะน้องสงนะคะแปลความฝันเป็น441นะคะแต่สำหรับแอดนะคะแอดจะแปลเป็นผู้หญิงสองคนก็คือ44แล้วก็ผู้ชายนาม5เนาะแล้วก็แอดจะแปลให้เป็น445นะคะส่วนน้องสงแปลเป็น441นะคะก็มีแค่2ชุดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ใส่
ก็คือมี2ชุดนะคะมี441และก็445นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขก็มีไม่เยอะนะคะลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะคะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะอย่าลืมนะคะว่าทางช่อง ก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าเกิด ตัวเลข มีเข้ามีหลุดนะคะก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันให้กำลังใจกับแอดด้วยนะคะส่วนแอดนะคะจะ
เขาแล้ว65 ปี
แอดจะแยกให้นะคะก็จะมี 41 44 และก็45นะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวเลขมีไม่เยอะนะคะ
เล่าให้ ลูก เล่า
สำหรับคลิปนี้นะคะ แอด กับน้องสงนะคะ ก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ แอดขอให้ท่านผู้ชมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ชมอยู่นะคะ ให้มีโชคมีลาภในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือวันนี้นี่เองนะคะเนาะก็น้องสงก็ มาให้แนวทางในวันนี้เลยวันหวยออกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ แอดก็ขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะบางคนอาจจะเพิ่งเคยเข้ามาดูทิพย์นาคานะคะ บางคนก็ติดตามแล้วนะคะ แอดก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดกับน้องสงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องสงสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฮัลโหลน้องสงอยู่ในสายไหมคะ
สายน้องคงหลุดไปแล้วนะคะ ต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะเนาะที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับ FC ของทิพย์นาคานะคะ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทิพย์นาคาด้วยนะคะ เป็นช่องที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ติดตามแล้วแอดต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะท่านผู้ชมทุกคนนะคะ มีโชคมีชัยในวัน ที่ 17 มกราคม 2568 นี้นะคะ น้องนะคะพูดน้อยต่อยหนักนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ